ยืนไกลๆเราจะเห็นวิวที่มันกว้างขึ้นเรื่อยๆ
วิวนี่คือวิวอลังการที่สุดเลย
อลังการ
แม่น นี่คือสถานที่อันดับหนึ่งของประเทศไทย แม่น
ที่ศักดิ์สิทธิ์
จริงๆกันตอนชาวบ้านคือเคยว่าแหละคันแม่นว่าเจ้ามาแบบช่วงตอนปีใหม่อะนะแม่นบ่ได้แม่นว่าแบบ คือเฮาเป็นนักท่องเที่ยวคือเฮามาอย่างเดียวก็เจ้าบ่ได้มาสนวุ่นวายเฮาเด้
อืม
สบาย
นี่คือความจริงทุกคนเนาะเราก็ได้เบิ่งได้เรียนรู้เนาะบ้านเพิ่นเป็นอะไรเนาะทุกคน
ๆใบมะขามบอนต้มอึ่ง
ต้นมะขามวันนี้น่ะ
แม่นต้นมะขาม
อุ้ยคืองามขนาดนี้เนาะทุกคนเนาะว้าว
ก็ข่อยมาทีแรกก็แปลกอยู่ว่าต้นมะขามเขาก็เห็นแบบนี้หว่า
เนาะ ต้นมะขามคืองามขนาดนี้สาวบอนบ่เคยเห็นจากเทื่อนี่
คือ รอบๆสนามหลวงนี่แม่นต้นมะขามเบิด
อุ้ย
แม่น
แม่น
สาวบอนอะก็ฮู้
คือเพิ่นจะเอาคือจะปลูกต้นมะขามไว้สวัสดีครับผมตอนนี้ศูนย์ก็อยู่ที่หน้าวัดพระแก้วนะครับ วันนี้พาสาวรนะครับ ผมมาเที่ยวนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ผมนี่ครับ เป็นวัดพระแก้วช่วงเวลาตอนกลางคืนนะครับผม ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกของสาวรนะครับ ที่ได้มาเห็นนะครับผม นี่ครับบอกเลยว่าช่วงตอนกลางคืนนี่สวยมากๆครับ
ประมาณสักทุ่มหนึ่ง7 โมงแลง
ตอนนี้เวลา1 ทุ่มครับผม ก็จะมืดสนิทแล้วนะครับผม ก็ถือโอกาสพาสาวรมาดูและเห็นกับตานะครับ ผมว่าวัดพระแก้วตอนกลางคืนนี้เป็นยังไงนะครับ สวยสมคำล่ำลือขนาดไหนนะครับ ซึ่งสาวรยังไม่เคยมาสักครั้งหนึ่งเลยนะครับผมนี่ครับเราก็มาถ่ายคลิปเหมือนกันครับผม
จริงๆเจ้าได้ลงไปแล้วบ่ข้างล่าง
ข้างล่างใต้
ข้างล่าง
ยัง
นะจริงๆข้างเว้นเนี่ยข้างเว้นเนี่ยมันมีแต่ดินมันเป็นแบบคือแบบกว้างมากเลยอะข้างล่าง
ข้างล่างมันจะเป็นอีกชั้นหนึ่งเนาะมันจะเป็น
ใต้ดินเนาะ
ชั้นใต้ดินที่แบบให้ผู้คนมานั่งพักผ่อนกันนะครับผมเพราะว่าอากาศบางช่วงมันก็ร้อนเนาะข้างล่างมันจะเป็นห้องแอร์เลย
มีห้องน้ำ
โอ้โหสะดวกสบายเนาะและนี่คือจุดลงไปใต้ดิน
แม่นคือบันไดลงมาข้างล่างเลย
สุดยอดไทยแลนด์ทุกคนโอ้มีหลายอย่างที่เรายังบ่รู้เนาะ
แม่น
แม่
มีหลายอย่าง
เราได้มาเห็นเขาก็
บัดนี้นะคือสิบ่มีคนตัวเจ้าเลยตอน
เนาะ
มาเห็นเขาก็ตายไปแล้ว
แม่หลายกับเอาคลิปมา reaction เห็นแต่ในคลิปที่นี่เราได้เห็นตัวจริงแล้วแต่ไม่นานค่ะ
นี่ดูมุมนี้มุมนี้งามอีดี นี่ใจ
ยังคิดขอว่าหาเรื่องสิได้เห็น
สวยมาก โอ้โฮ สวยอลังการทุกคน โอ้โฮ
นี่ขึ้นมาข้างบนนี้ก็ได้ไหมหรือว่าออกทางนั้นหรือว่าเดินเดินไปริมนี่แหละเนาะ
เออย่างไปเลย ย่างไปไหนก็ได้
อ๋อ
นี่แหละวัดพระแก้วที่เรา
งดงามจริง
ยินที่ประเทศที่ลาวว่าเออวัดพระแก้วที่คนอยากมาน่ะ
เออนี่ล่ะ
โอ้โฮสวยงามอีหลีทุกคน
นี่แหละ
งดงามเหมือนแบบ
ก็คือในเนี่ยมื้อหนึ่ง
มี พลังอำนาจแบบ
งามครับ
อืม โอ้อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้า
แม่นประตูทางเข้า เออจะย่างออกขอบทางหรือมาย่างออกขอบ นั่นเลย
โอ้ทุกคนโดยรอบแบบสวยแฮงทุกคน เห็นไหม ต้นไม้ ว้าว
ข้างใน
สวยมาก
ข้างในสวนสนามหลวงอ่ะ
อันนี้คือสนามหลวง
ก็ ใช่ใช่อันนี้คือสนามหลวง
แม่นนี่แหละสนามหลวง
โอ้ สวยงามทุกคน
อันนั้นก็จะเป็นแบบว่า พระเกี่ยวแก้วที่เพิ่นเอามาจากประเทศจีน
โอ้โฮ
ซึ่งเหลืออีกบ่กี่วันเนี่ยเพิ่นจะนำกลับประเทศจีนแล้ว
โอ
แม่น้ที่
นี่เรามีโอกาสได้
มีข่าวกันมาตั้งแต่ช่วงเดือน ต้นเดือนก่อนๆพู้นเนาะ
แมนแมน
โอ้โฮ
ระยะเวลา70กว่าวัน
ทุกคนเบิ่งแหน่
ประมาณ3เดือนที่เพิ่นมาประดิษฐานไว้อยู่
วัดพระแก้ว
ไปย่างมาไปเลย
วัดพระแก้วมรกต
นี่แหละ ถ้าเรายืนไกลๆเราจะเห็นวิวที่มัน
สวย
กว้างขึ้นเรื่อยๆ
แมน วิวนี่คือวิวอลังการที่สุดเลย
อลังการ
นี่แหละย่างถ่าย
แมน
สุดๆงามที่สุด
นี่คือสถานที่ อันดับหนึ่งของประเทศไทย แมน
แล้ว
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลย
ที่จริงคันตอนชาวบ้านคือข้อยว่าแหละคันแม่นว่าเจ้ามาแบบช่วง ตอนปีใหม่อะนะแถวต้นมะขามต้นหยังไฟมีแต่ไฟประดับทั้งนั้นเลยมีแต่ไฟประดับเบิด เนี่ยคือตามต้นมะขามก็จะมีไฟประดับอันนี้คือน้อยมากๆเลยถ้าเทียบใส่กับช่วงเทศกาล ก็คือย่างไปตามฟุตบาทได้เลย
จะได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างข้างหน้าก็จะมีตึกกระทรวงกลาโหมเนาะ
เออกระทรวงกลาโหม วัดพระแก้วเนี่ย
ว้าว
ปีหนึ่งเนี่ยก็สร้างรายได้ได้หลายแบบพันล้านบาทเลยนะ
โอ้สุดยอดเลย
แม่นเพราะว่าค่าตั๋วเข้าคนหนึ่งอะมัน500บาทเดะ
โอ้โฮ
แม่น
แล้วก็คนเข้ามื้อหนึ่งจักเท่าใดพันคนอะสำหรับนักท่องเที่ยว
เนาะ บ่ธรรมดา
บ่แม่นพัน
เป็นหมื่น
ประมาณ4-5หมื่น
เออ
ก็คือมื้อละ 10กว่าล้าน
โอ้
แม่นๆแม่น10กว่าล้านบาทเลย
ฮะ
มื้อละ10กว่าล้านบาทมื้อเดียวนะ
เฉพาะจุดเดียวที่ว่าทำเงินต่อปีนี่คือว่า
โอ้โฮ
มื้อละ 10ล้าน
บ่ธรรมดา
นี่แหละเนาะเมืองไทยทุกคน สร้างทุกอย่างให้ เป็นเงินได้ทุกคนเนาะคันสิว่าจั่งซี้ก็ได้แม่น โอ้โฮดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดีและสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศ ได้เป็นอย่างดีเลยทุกคนนี่คือน่าเอาเป็นแบบอย่างอีหลีเนาะเมืองไทยเนาะ Thailand ทุกคน สุดยอด
ไปย่างไปเลยให้เจ้าย่างให้
โอ้โฮแบบบ่อยากละสายตาเลยเนาะ
เจ้าย่างชมวิวไปเลย
โดย งดงามอีหลีทุกคนเหลืองอร่ามทุกคนเอ้ยปานทองคำทุกคน ว้าว ที่หลายๆคนเนาะอยากมา ณ ที่นี่เนาะแล้วมื้อนี้สาววอนก็ได้มาแล้วทุกคน เป็นบุญตาของสาววอนอีหลีนะทุกคนได้มาฮอดมาถึง โอ้โฮได้เห็น ภาพสวยๆงดงามแบบนี้
คือสังเกตเบิ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่เพิ่น แบบประจำแต่ละจุดแต่ละจุดให้เขาเจ้าดูแลความปลอดภัยให้เดะ
แม่น
เนาะเลยเนาะ
แม่นบ่ได้แม่นว่าแบบ
อืม
คือเราเป็นนักท่องเที่ยวคือเรามาย่างจั่งซี้เขาเจ้าบ่ได้มาสนวุ่นวายเราเดะ
อืม
สบายสบาย
เนาะอีหลีเลยนี่คือความจริงทุกคนเนาะ เออเราก็ได้เบิ่งได้เรียนรู้เนาะบ้านเพิ่นเป็นแนวใดเนาะทุกคน
ใบมะขามอ่อน ต้มอึ่ง <chuckles>
อุ๊ย ต้นมะขามอันนี้น่ะ
แม่นต้นมะขาม
แม่นครับ
อุ๊ยคืองามขนาดนี้เนาะทุกคนเนาะ ว้าว
ก็
ตัดแต่ง
ข้อยมาทีแรกก็แปลกอยู่ว่าต้นมะขามเขาก็เฮ็ดแบบนี้หวา
โอ้ เนาะต้นมะขามคืองามขนาดนี้สาววอนบ่เคยเห็นจักเทื่อนี่น่ะ
คือนี่ รอบๆสนามหลวงนี่แม่นต้นมะขามเบิด
อุ๊ยอุ๊ย
แม่นๆ
แม่น
สาววอนหาก็
ต้นมะขาม
คือเพิ
รู้เดะนี่
หลาย่ร้อยต้นเลยแหละ
นจะเอาคือจะปลูกต้นมะขามไว้ประมาณหลายปีนะ
อื
บางต้นก็100ปีเนาะประมาณนั้นแหละก็คือมันก็จะ
ม โอ้โฮ
เพิ่นสื่อถึงอิหยังนะต้นมะขาม
นี่เนาะ
ก็คือเอาง่ายๆก็มาเห็นต้นมะขามอยู่สนามหลวงก็คือมาฮอดสนามหลวงอะประมาณนั้นนะ
เออ
ว้าวทุกคนนี่เลยต้นมะขาม
แต่จริงๆต้นมะขามน้อยๆแบบนี้ก็จริงๆต้องชื่นชมที่แบบคนตกแต่งนะ
แม่น
คนเฮ็ดเนี่ยจั่งสิให้ออกมาเนี่ยบางคนบ่รู้ซ้ำว่าเป็นต้นมะขามอะ
บ่รู้สาววอนก็
แม่น
เออ
บ่รู้เลย เนาะทุกคนต้นมะขามแท้ๆมะขามบ้านเรานี่แหละเนาะทุกคน
บ่เคยเห็นต้นมะขาม
เออ
เนาะ
บ่เคยเห็นแบบเขาเจ้ามา
<laughs> บ่เคยเห็นแบบนี้อะนะ
แบบ
ตกแต่งแบบนี้
แม่นบ่เคยเห็นต้นมะขามที่ตกแต่งแบบนี้แล้วสวยงามขนาดนี้ทุกคนนี่เนาะคือต้นมะขามเด้อทุกคน
อา ต้นมะขามมาอึ้งต้นมะขามเลยบัดนี้
โอ๊ย
บัดนี้มาอึ้งต้นมะขาม
สาววอนมาอึ้งต้นมะขามทุกคนโอ้โฮ
บ่คืออยู่บ้านเรามีแต่แบบ
โอ้โฮ ว้าวต้นมะขามสวยมาก
คือมันอยู่บ้านเรามันบ่มีแบบนี้เนาะ
แม่นบ่มีเลยบ่มีเลย
เพราะว่า มันเป็นเฉพาะเลยคือเพิ่นเอามาแบบ
แม่น เนาะ
มาปลูกไว้สถานที่แบบศักดิ์สิทธิ์นะ
โอ
มันจะเป็นจั่ง้ซี้เลย แล้วก็ตามถนนที่
อึ้งแรง
ในหลวงเพิ่นผ่านน่ะ
อืม
สถานที่ ถนนสำคัญๆคือราชดำเนินนี่จะมีต้นมะขามทั้งเบิดเลย
อ๋อ
แม่น
ต้องมีความหมายอิหยังจักอย่างเนาะ
ต้องมีความหมายคือแบบความ
แต่เราบ่รู้เนาะ
แม่น
โอ้โฮนี่เนาะอันนี้ก็ต้นมะขามอีกแล้วทุกคน ป๊าดหากก็เห็นต้นมะขามที่สวยที่สุดเลย
คือ คันเจ้าได้เข้าไปข้างในแฮ่งต้นมะขามแฮ่งอลังการคัก
เข้าไปในวัดบ่
แม่น
อ๋อ อืม ทุกคน
บางอย่างไปอีกเพราะว่ามุมนั้นสิเป็นมุมไฮไลต์ที่สุดเลยแหละ
โดย
แม่นแต่ว่าบาสตีคือมุมข้างในมันสิมีต้นมะขามที่เป็นกระทรงแบบ
อาแม่นข้างในมันสิเป็นแบบ
ทรงแบบ Starbucks อยู่นั่นนะ
อืม
ให้นึกออกว่าเป็นใบโพธิ์แต่ว่าตั้งก้านมันขึ้นน่ะมันสิเป็นแบบแหลมๆจั่งซี้เลยอะนี่คือใบโพธิ์ตั้งขึ้นอยู่ข้างในมันสิเป็น้แถวงามมาก
โอ
แม่น
อ้อนี่เพราะแบบนี้สาววอนยิ่งอยากเข้าไปเห็นทุกคนเลย เนาะ
อันเดี๋ยวจะเห็นบ่ในป้ายต้นมะขามหั่นน่ะ
ใช่
นั่นๆตรงไปฮะ ข้างในฮะ
ปลายมันอุ๊ยสวย
ในกล่อง อาจจะบ่เห็นนี่มันในมั่วๆนี่มันจะเป็นแบบนี้เลย
อ๋อ โดยๆๆนี่เนาะ
นั่นแหละมันจะเป็นกระโจมขึ้นเลย
แม่นบ่นี่เนาะนี่เนาะโอ้ทุกคนอุ๊ย อยากเห็นเด้อยากเห็นตัวจริงเด้ทุกคน เอาไว้มื้อหน้าเนาะสาวอนได้มีโอกาสเข้าไปในวัด ตอนกลางเว็นเนาะแล้วเราจะได้เห็นเต็มๆ ทุกคนสาวอนจะมาเบิ่งแน่นอนทุกคนเนาะ
เดินพาสวแล้วย่าง สงสัยสิหลาบเลยนะเบิ่งทรง
<chuckles>
คือเอาง่ายๆคือเมื่อยเป็นการเมื่อยก็คือประสบการณ์นะทุกคน
อันนี้เพิ่นฮ้องหยังทางด้านหน้านี้พระเจ้าอยู่หัว
ฮะ
ทรงพระเจริญเนาะทรงพระเจริญ
อันนี้คือในหลวง
เออแล้วเพิ่นเฮ็ดให้เราแบบเข้าไปกราบบ่หรือว่าแนวใด
เข้าไปกราบ ใช่ๆคนไทยเขาจะมากราบไหว้ เพื่อเคารพ
โดย
แล้วก็ รำลึกถึงพระองค์ท่าน
สาวรขอแบบขอเข้ากล้องและสาวรอยากกราบได้บ่ ให้บ่าวศูนย์จับกล้องให้สาวรแหน่
ได้
เดี๋ยวจับภาพให้สาวรขอกราบพระเจ้า
ปิดแป๊บนึง
ดีใจเนาะได้แบบ ตั้งใจกราบเนาะทุกคน ส่วนหลายสาวรก็เห็นแต่แบบ
ไปย่างไปเด้อ
อยู่ในทีวีเนาะทุกคน
จักนาทีแล้วโทรศัพท์
โอเคทุกคนเดี๋ยวก็จะพาสมอนพา เดินไป สถานีรถไฟฟ้าแล้วนะครับผมก็ จะพาสาวรกลับครับทุกคนนะซึ่งวันนี้มาเที่ยวแบบ จุใจนะครับผมนะพาสาวรมาดู วัดพระแก้ว ตอนกลางคืนนะครับผม นี่ครับ ก็หวังว่า สาวรจะประทับใจแล้วก็มีความสุขนะครับผมนะที่ได้มาสถานที่หลายๆสถานที่ในกรุงเทพมหานครนะครับผมเอาจริงๆเที่ยวทั้งปียังไม่หมดเลยทุกคนนะสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ กรุงเทพมหานครนี่ครับผม ก็ถือโอกาสพาสาวรมาเที่ยวสถานที่แบบฮิตๆของประเทศไทยเลยนะครับผม แล้วก็ คลิปต่อไป ว่าเราจะไปไหนนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามไว้แล้วก็สามารถไปติดตามช่องสาวรได้นะครับผมนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้สุนก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ